การทำคดีของเราไหมคะ
ถอนตัวอันนี้ผมไม่ทราบเรื่องนะครับเรื่องที่ คุณชยะเป็นทนายก็ว่าไปส่วนนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องที่ถอนตัวผมยังไม่ทราบเลยนะครับนะก็ไม่ได้กระทบอะไรกับคดีเพราะว่าคดีนี้เราก็ทำไปตามปกตินะครับตอนนี้สำนวนอยู่ที่ตอนนี้
อืม
สำนวนอยู่ที่ปปชเรารอปปชส่งกลับมานะครับก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะส่งกลับมาเมื่อส่งกลับมาแล้วเราก็จะประชุมร่วมกับท่านอธิบดีอัยการสอบสวนนะเพื่อพิจารณาความผิดตามพรบอุ้มหายนะครับตามที่ท่านผบ.ตร.ได้สั่งการไว้นะแล้วเราก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับนะวันนี้ เรื่องเส้นทางการเงินนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ย เราน่าจะออกหมายจับเพิ่มเติมได้นะครับอีกหลายคนนะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็น่าจะสมบูรณ์เหมือนที่ผมเรียนเอาไว้นะน่าจะใช้เวลาอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ดำเนินการยังไงบ้าง
ก็สำหรับผมนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องการตรวจสอบนะครับก็ไม่เป็นไรเราเป็นคณะทำงานที่ท่านผบ.ตร.มอบหมายเราก็ต้องพร้อมรับการตรวจสอบนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อ คือทุกคนนะครับนะก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนได้หมดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความจริงก็จะปรากฏเองนะครับนะว่าใครผิดหรือใครถูกนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้ผมเองเนี่ยนะเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเราก็ทำอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ทำโดยชัดเจนนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถตอบคำถามต่อสังคมประชาชนได้หมดนะครับวันนี้ก็เรื่องจะไปฟ้องร้องไปอะไรเนี่ยเราไม่ทำอยู่แล้วนะครับนะเราไม่มีเพราะว่าวันนี้เราต้องไม่เสียสมาธินะครับเราต้องตั้งหลักให้ได้แล้วเราต้องนำไปสู่การเอาผู้กระทำผิดไปลงโทษให้ได้นะครับแล้วก็ต้องเอาความจริงมาให้สังคมรับรู้นะครับว่าเมื่อตำรวจกระทำความผิด ตำรวจจับตำรวจเองนะแล้วตำรวจนั่นแหละจะต้องเอาตำรวจที่ไม่ดีไปลงโทษนะครับ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเพิ่งทราบว่าตำรวจบางนายมีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับขบวนการนี้บางคนได้รับเงินถึง600ล้านบาทอันนี้ตำรวจมีข้อมูลไหมคะ
คือวันนี้เราจะเห็นว่ามีบัญชีอยู่บางส่วนนะครับที่มีเงินหมุนเวียนไปหลายร้อยนะครับนะก็ยอมรับว่ามีจริงนะครับ
มีจริงตำรวจมีอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะตัวตำรวจมีอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าทนายอัดเพิ่งได้ข้อมูลอันนี้มา
นะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ อะไรครับ มีอยู่ก่อนแล้วครับเรามีอยู่ก่อนแล้ว ครับครับแต่ผมไม่ทราบว่าท่านได้ข้อมูลยังไงนะฮะแต่ว่าเรามีข้อมูลเหล่านี้อยู่แล้วนะครับนะว่ามีตำรวจบางรายเนี่ยมีเส้นทางเงินมีเงินหมุนเวียนในบัญชีเนี่ยหลายร้อยล้านนะครับนะซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็ต้องไปดูว่า เขาชี้แจงได้ไหมนะถ้าชี้แจงไม่ได้มันก็จะนำไปสู่เรื่องความผิดมูลฐานความผิดฐานอาญาฟอกเงิน นะครับนะครับ
ก็คือในฐานะชุดทำงานก็จะไม่มีการดำเนินคดีอะไรกับ นายอัจฉริยะใช่ไหมคะ
ไม่มีครับก็ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้านี้ทนายอัจฉริยะมีการมาคุยหรือเจรจาอะไรกันก่อนไหมคะก่อนที่เขาจะขอถอนตัว
ไม่มีครับ ไม่มีครับก็ความจริงแล้วคุณอัจฉริยะกับผมก็ติดต่อตลอดนะครับแต่ติดต่อในเรื่องงานนะครับนะคุณอัจฉริยะเขาก็เอาผู้เสียหายต่างๆมา ร้องทุกข์ที่ผมนะฮะ ก็เป็นข้อมูลจริงนะเราก็ดำเนินการนะครับนะก็ไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องคือเราต้องมองสิ่งเหล่านี้เป็นภาพบวกนะครับแล้วเราต้องคิดบวกว่า เมื่อเราทำงานนะครับเราทำหน้าที่เนี่ยก็ต้องมี กระบวนการตรวจสอบนะครับนะเพราะฉะนั้นคุณอัจฉริยะก็เป็นหนึ่งในกระบวนการตรวจสอบนะครับนะเราก็ต้องคิดบวกว่าเมื่อเขาตรวจสอบแล้วถ้าเราทำผิดเราก็ต้อง รับโทษนะแต่ถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยสุดท้ายความจริงก็จะปรากฏ